เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าประกันภัยชั้นหนึ่งคุ้มครองอะไรเราบ้าง มีอยู่สี่ความคุ้มครองนะคะ ความคุ้มครองที่หนึ่งค่ะ กรณีที่เราไปชนคู่กรณีเสียชีวิตนะคะ หรือว่าบาดเจ็บค่ะ จะชดเชยให้ถึง ห้าแสน บาทเลยทีเดียวนะคะ ความคุ้มครองที่สองค่ะ คุ้มครองรถของคู่กรณี หรือว่าทรัพย์สินคู่กรณี กรณีที่เราไปชนเขานะคะ ไม่ว่าจะชนรถเขาหรือว่าชนทรัพย์สินเขาบ้านเขา มินิมาร์ท ร้านค้า ประตูบ้านรั้วบ้าน กำแพงบ้านต้นไม้นะคะ ก็ชดเชยให้ถึง หนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ความคุ้มครองที่สามค่ะ คุ้มครองรถของเราเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่เราไปชนแบบไม่มีคู่กรณี อย่างเช่นไปชนต้นไม้นะคะ ชนเสาไฟฟ้า รั้วบ้านกำแพงบ้านนะคะ ชนสุนัข อย่างนี้ก็คุ้มครองนะคะ หรือกรณีที่ชนแล้วมีคู่กรณี อย่างเช่นเราไปชนรถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์ด้วยกันนะ ก็คุ้มครองค่ะ หรือรถสูญหายไฟไหม้ก็คุ้มครองตามทุนประกันที่เราได้ซื้อไว้นะคะ ความคุ้มครองที่สี่ค่ะ ก็คือคุ้มครองคนในรถของเราเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือว่าผู้โดยสารที่มาด้วยนะคะ ตามรยศูนย์หนึ่ง ก็คือถ้าเสียชีวิตหรือว่าสูญเสียอวัยวะ หรือว่าทุพพลภาพสิ้นเชิง หรือว่าถาวรนะคะ ก็ตามทุนที่เราได้ซื้อไว้นะคะ แล้วก็คุ้มครองรยศูนย์สอง ค่ะ ก็คือการบาดเจ็บของคนในรถเรานะคะ ก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ตามทุนที่เราได้ซื้อไว้นะคะแล้วก็ความคุ้มครองที่สาม ก็คือรยศูนย์สาม การประกันตัวผู้ขับขี่กรณีที่เราเป็นฝ่ายผิดนะคะ ก็มีวงเงินการประกันตัวผู้ขับขี่ให้ตามที่เราได้ซื้อไว้นะคะ นี่คือความคุ้มครองของประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะ ครบทั้งสี่ความคุ้มครองเลยนะคะ คุ้มค่าสุดๆสำหรับคนที่ออกรถมาใหม่หรือเป็นมือใหม่หัดขับนะคะ ควรจะซื้อประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะ ด้วยความห่วงใยนะคะ จากเป็นหนึ่งมิตรแท้ประกันภัยค่ะ